เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับอีกสักครู่หนึ่งทุกวันศุกร์ครับเราจะไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับในฐานะที่เคยเป็นประธานกรรมการบริหาร สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับวันนี้ จะคุยกันเรื่องของการจดสิทธิบัตรนะครับเป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการต้องให้ความสนใจทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเดี๋ยวคุยกันนะครับในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระเป๋าถือนะครับรูปทรงก็เป็นเหมือนกับตะกร้าจากธนาคารออมสินนะครับเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกัน ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านนะครับเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีแล้วนอกจากนี้นะครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้เข้าร่วมงาน Money Expo ระยองซึ่งจัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลระยองนะครับโดยงานนี้จะเป็นการจัดขึ้นครั้งที่ห้า จัดระหว่างวันที่แปดกันยายนถึงวันที่สิบกันยายนนี้นะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งนะครับ ธนาคารออมสินครับได้เข้าร่วมงาน Money Expo ระยองนะครับซึ่งงานนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลระยองโดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่แปดกันยายนถึงวันที่สิบกันยายนนี้นะครับนี่เป็นข้อมูล ส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า งาน Money Expo ระยองซึ่งจัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลระยองเนี่ยนะครับ ธนาคารออมสินจะเข้าร่วมในงานดังกล่าวด้วยคำถามคืองานนี้จัดขึ้นเมื่อไหร่นะครับจะจัดเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินก็เชิญชวนบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปนะครับมาร่วมออมเงินเพื่อวัยเกษียณกันกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ชื่อว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณเก้าปีโดยธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ สองจุดเก้าเก้า ต่อปีนะครับหรือว่าเทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ร้อยละ สามจุดห้าหนึ่ง โดยผู้ฝากเมื่อได้รับภาษีแล้วเออขออภัยครับเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับส่วนการเปิดบัญชีก็เปิดขั้นต่ำจำนวน หนึ่งแสน บาทแล้วก็ฝากได้มารายละไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับผู้ที่สนใจสามารถที่จะจองสิทธิ์ในการฝากเงินหรือว่าเปิดบัญชีผ่านทางช่องทางของธนาคารออมสินสามช่องทางด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยช่องทางที่หนึ่งคือเว็บไซต์ ของธนาคารออมสินครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ช่องทางที่สองเป็น ไลน์ Official at จี เอส บี Society แล้วก็ช่องทางสุดท้ายช่องทางที่สามนะครับเป็นแอปพลิเคชัน MyMo เปิดรับฝากนะครับ เปิดให้ฝากเงินครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหรือจนกว่าจำนวนวงเงินที่เตรียมไว้จะหมดลงนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะครับหรือว่าเป็นทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้เช่นกันนะครับเงินฝากมั่นคงฝากเงินมั่นใจที่ธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกันเต็มจำนวนนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้เข้าร่วมงานวันต่อต้านคอร์รัปชัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับภายใต้แนวคิดที่ว่า What the Facts แค่สงสัยก็ Search เอ ซี ที เอ ไอ ได้เลยนะครับซึ่งงานนี้จัดขึ้นโดยองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้และก็กระตุ้นให้คนในสังคมได้เล็งเห็นถึงปัญหาการคอร์รัปชัน ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวเพื่อเป็นการแสดงเจตนารมณ์ของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยที่จะส่งเสริมสนับสนุนและก็ให้ความสำคัญกับการดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาลโปร่งใสและก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ คณะกรรมการธนาคารออมสินครับได้มีมติอนุมัติแผนในการแผนปฏิบัติการนะครับในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของธนาคารออมสินให้กลายเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero Emission Roadmap ทั้งสามสโคปด้วยกัน โดย จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อย ขออภัยครับภายในปี สองพันห้าสิบ นะครับซึ่งเป้าหมายจากนี้ไปคือในอีกเจ็ดปีข้างหน้าเนี่ย ได้มีการตั้งเป้าหมาย Net Zero สำหรับสโคปหนึ่งแล้วก็สโคปสอง เป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของธนาคารจากการใช้เชื้อเพลิงและก็ไฟฟ้านะครับขณะที่สโคปที่สามเนี่ย จะเน้นการ เน้นเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจกผ่านการให้สินเชื่อกับลูกค้า และก็การลงทุนนะครับโดยธนาคารออมสินจะดำเนินการทั้งสามสโคปเป็นการคู่ขนานจนสามารถ บรรลุเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกในภาพรวมให้ได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบภายในปี สองพันสามสิบ นะครับแล้วก็จะบรรลุเป้าหมายให้ได้ ภายในปี สองพันห้าสิบ ซึ่งนับจากนี้ไปในธนาคารได้กำหนดแผนการในการ งดปล่อยสินเชื่อแก่ธุรกิจเชื้อเพลิงถ่านหินและก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับและเริ่มมีการใช้ อี เอส จี Score ในการประเมินคุณสมบัติด้าน อี เอส จี ของลูกค้าที่มีวงเงินสินเชื่อ ตั้งแต่ห้าล้านบาทห้าร้อยล้านบาทขึ้นไปนะครับ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวต้องถือได้ว่าธนาคารออมสินเป็นธนาคารแรกของประเทศไทยนะครับที่จะนำเอาผลคะแนน อี เอส จี Score มาประกอบการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อโดยธนาคารได้แบ่งการ จัดกลุ่มธุรกิจที่จะสนับสนุนสินเชื่อ เพื่อและการลงทุนออกเป็นสามกลุ่มนะครับประกอบไปด้วยกลุ่มที่หนึ่งเป็น exclusion list หรือว่าธุรกิจที่ไม่สนับสนุนเนื่องจากเป็นธุรกิจที่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สอง เป็น negative list นะครับหรือว่าธุรกิจที่ต้องพิจารณาเป็นพิเศษ โดยหลีกเลี่ยงการให้สินเชื่อแก่ธุรกิจที่มีคะแนน อี เอส จี score ในระดับต่ำมากนะครับแล้วก็สามเป็น positive list หรือว่าธุรกิจที่ให้การสนับสนุนเป็นพิเศษผ่านการกำหนดสิทธิประโยชน์แก่ธุรกิจที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับเรื่องของ ผู้ประกอบการกับการจดสิทธิบัตรนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณมงคลครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรวัฒน์แล้วก็ผู้ชมผู้ฟังรายการนะครับวันนี้
ครับ ครับ
จริงๆก็เป็นการแนะนำให้ผู้ประกอบการ ให้ใส่ใจกับการจด เขาเรียกสิทธิบัตรนะฮะเพื่อจริงๆแล้ว สิทธิบัตรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราจะสามารถสร้างแต้มต่อ การประกอบธุรกิจเพราะว่า สิทธิบัตรที่เกี่ยวข้องนะก็มีความสำคัญ กับผู้ประกอบการมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามมีธุรกิจกลุ่มไหนบ้าง
ครับ
ที่จะต้องใส่ใจในเรื่องนี้แล้วก็ มันมีการสร้างแต้มต่อเหนือคู่แข่งได้จริงหรือเปล่า แล้วมันมีเขาเรียกว่าข้อดีหรือข้อเสียหรือไม่อย่างไรเพราะหลายครั้งก็มีอุทาหรณ์หรือมีผลกระทบตามมาด้วยนะครับ เอ่อก่อนอื่นก็ผมคิดว่าเรื่องสิทธิบัตรเนี่ย เอ่อรวมถึงเครื่องหมายการค้าเนี่ยมันเป็นการจดทะเบียน ที่เราเรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญา
อืม
ซึ่งซึ่งกฎหมายมีการคุ้มครอง เอ่อเพื่อจะได้ เอ่อให้กับผู้ประกอบการในสิ่งที่สร้างสรรค์นะฮะหรือในเรื่องประดิษฐ์ หรือการออกแบบทำอย่างไรอย่างหนึ่งที่มันมีการ เอ่อที่เราเรียกว่า นวัตกรรมสิ่งแปลกใหม่หรือการสร้างที่มูลค่า ในแง่ของทั้ง การผลิตอุตสาหกรรม หัตถกรรมเกษตรกรรมรวมถึงพาณิชยกรรมนั้นเนี่ยให้กับผู้ประกอบการนั้น เขาเรียกว่ามีระยะเวลาในการ ดำเนินการแต่ผู้เดียวเลยนะ
ครับ
ในระยะเวลาซึ่งกฎหมายที่คุ้มครองตั้งแต่ห้าปีสิบปียี่สิบปีซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นคุ้มคุ้มกันหรือเรียกว่าแต้มต่อให้ให้กับพวกเรา จนกระทั่งถึงการขยายไปถึงเรียกว่าเอ่อเขาเรียกความน่าเชื่อถือผ่านทางเครื่องหมายการค้าเราเรียกว่าแบรนด์ด้วย
อืม
ผมคิดเอ่อผมจะอยากจะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับเอ่อเป็นสามเอ่อสิทธิบัตรนะฮะ สิทธิบัตรแรกเราเรียกสิทธิบัตรประดิษฐ์นะฮะอันที่สองเนี่ยเราเรียกว่าสิทธิบัตรในการออกแบบผลิตภัณฑ์ อันที่สามเนี่ยเรียกว่าเอ่ออนุสิทธิบัตรนะซึ่งก็จะย่อยลงมา
อืม
เอ่อเริ่มแรกก็สิ่งประดิษฐ์เนี่ยมันก็ชัดเจนว่าต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นใหม่นะฮะแล้วก็มีความซับซ้อน เอ่อแก้ปัญหาทางเทคนิคแต่เดิม และควบคุ้มครอง ในด้านการใช้หรือประโยชน์ในการใช้สอย ซึ่งถ้าสามารถจดสิทธิบัตร ทาง ประดิษฐ์เนี่ย สามารถคุ้มครองได้ถึงยี่สิบปี
ครับ
นะครับซึ่งเป็นลักษณะ กลไกการทำงานหรือโครงสร้าง สิ่งประดิษฐ์หรือกระบวนการทำงานหรือกรรมวิธีในการผลิตสินค้าหรือบริการ สิ่งประดิษฐ์ใหม่นั้นเนี่ยต้องไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ทั้งเรื่องการขายหรือผลิตหรือจำหน่ายนะครับในประเภทนั้นๆโดยต้องมีผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งก็คงขั้นตอนของการประดิษฐ์นั้นเนี่ยจะต้อง ต้องพิสูจน์ได้ว่าไม่เคยมีมาก่อนนะครับแล้วก็สามารถเอาไปใช้ในเชิงพาณิชย์หรือเกษตรกรรมหรือหัตถกรรมอุตสาหกรรมได้ ส่วนย่อยลงมาซึ่งอีกประเภทที่สองนี่เรียกว่า สิทธิบัตรในการออกแบบผลิตภัณฑ์ ซึ่งอันนี้ก็จะง่ายหน่อยเพราะว่ามันจะเน้นเรื่องการออกแบบสร้างสรรค์ลักษณะภายนอก รูปร่างนะฮะหรือรูปทรง สี หรือองค์ประกอบลวดลายนะครับซึ่งอันนี้จะคุ้มครองเพียงแค่สิบปีนะครับ ซึ่งมีกฎเกณฑ์ว่า จะต้องไม่มีไม่ใช่เป็นการออกแบบ ผลิตภัณฑ์ เดิมที่เคยมีอยู่หรือเคยใช้อย่างแพร่หลายนะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะเอาโอเลี้ยงของเราเนี่ย ไปจดทะเบียนไม่ได้เพราะโอเลี้ยงนี่กินมานานแล้วแต่อย่างนี้เป็นต้นนะเอาแบบผลิตภัณฑ์ยกเว้น
แต่จดสูตรได้ใช่ไหมฮะจดสูตร
จดสูตรได้นะหรือออกแบบลวดลายเป็นใส่สีทอง
อ่า
ซึ่งซึ่งสีทองต้องไม่เคยลวดลายนี้ไม่เคยมีมาก่อนในโฆษณา หรือรวมจนถึงในสิ่งที่เราเรียกว่าการเปิดเผยในรายละเอียดเอกสารสิ่งพิมพ์ ที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆด้วยนะครับก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่ไม่ง่ายนักนะครับ
ครับ
ส่วน
อืม
อันนี้คุ้มครองสิบปีส่วนอนุสิทธิบัตรนั้นเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าต่อยอดนะฮะเป็นสิ่งที่ประโยชน์ใช้สอยกันมากไม่ซับซ้อน นะฮะหรืออย่างเช่นสูตรอาหาร ที่เคยทำอย่างโอเลี้ยงเนี่ย ถ้าเราทำเป็นน้ำโดยทั่วไป เราเปลี่ยนใหม่เป็นเจล ใช้ดูดอย่างเงี้ยอ่าอย่างนี้พอ
อ๋อ
ลักษณะเป็นอนุสิทธิบัตรได้ หรือหรือ หรือแบบอะไรต่างๆที่ เอ่อที่เคยมีข่าวอย่างเช่น เป็นอะไรนะน้ำแข็งใส นะฮะแล้วก็ทำเป็นเกล็ดละเอียดเหมือนปุยหิมะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอ่อเขาเรียกว่าอนุสิทธิบัตรเท่านั้นเพราะเป็นการต่อยอด ประเทศไทยเนี่ยจดสิทธิอนุสิทธิบัตรเนี่ย เป็นอันดับเก้าของโลกนะ
อืมครับ
เรื่องนี้เก่งมากโดยเฉพาะเรื่องอาหาร กับเครื่องดื่ม นะฮะแล้วก็เครื่องปรุงอาหารต่างๆเนี่ย ปี สอง พันห้าร้อย หกสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยต้องถือว่า ประเทศไทยเนี่ยติดท็อป สิบ ในเรื่องนี้นะครับ ก็เลยคิดว่า เอ่อเป็นภูมิคุ้มกันนะครับที่เรื่องนี้ แต่ผมคิดว่าอุทาหรณ์ที่ อยากจะสร้างว่าแต้มต่อนั้นมีทั้งบวกทั้งลบ
ครับ
เพราะว่าผู้ประกอบการหลายคนเนี่ย พอจดสิทธิบัตรไปแล้วเนี่ยเอ่อ เอ่อ แม้กระทั่งระดับโลกนะฮะพอมาทำการค้าในเมืองไทยเนี่ย เอ่อมันก็จะมีคนตัวเล็กนะอย่างเช่น เอส เอ็ม อี ที่เราเรียกว่าไมโครเนี่ย
อืม
เคยมีเคยจำได้ไหมครับที่มีกาแฟระดับโลกเนี่ย เอ่อเขาเคยฟ้องเอ่อคนขายกาแฟ เอ่อที่เป็นรถเข็นเนี่ยนะ
ฮะ
จำได้ไหมแล้วก็เป็นข่าว
คุณคุ้นอยู่คุณอยู่
เอ่อเป็นข่าวทั้งโลกเลย
ครับ
สุดท้ายเนี่ยโจทก์ต้องเป็นคนออกตังค์ให้จำเลยนะเพราะมันกระแสตีกลับนะฮะ เอ่อเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะต้องมีเอสสิงคโปร์หน้าและหลัง นะพอดี
อ๋อ
เอ่อพอดีเอ่อคนที่ขายเนี่ยมันมีตัว S กับ S หน้ากับ S หลังเนี่ย เอ่อประกอบกัน
ครับ
แต่บังเอิญคนขายเนี่ยเขาขายกันมานาน พอสมควรซึ่งพอพิสูจน์ได้ว่า พอๆกับก่อนที่ซีแอตเทิลกาแฟนี่ที่ขายในอเมริกาด้วยนะฮะเพราะว่าเขาขายมาเป็นรุ่นสองรุ่นแล้วแล้วก็ อาชีพอิสระแล้วก็คุณพ่อเขาก็ เป็นนับถือศาสนา อิสลามนะครับ
ครับ
ก็เลยเป็นเรื่องที่พอท้ายสุดเนี่ยโจทก์จะต้องประนีประนอมกับจำเลยแล้วออกค่าใช้จ่ายการจดทะเบียนต่างๆเนี่ยให้ถูกต้องรวมทั้งค่าดำเนินคดีต่างๆให้กับให้กับจำเลยด้วยเพราะว่า
คิดว่าโฆษณาเลย
กระแสสังคม และเช่นเดียวกันเมื่อเร็วๆนี้คงจะเห็นน้ำแข็งใสยี่ห้อหนึ่ง
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะฮะ ก็ไปทำมีร้านเล็กๆอยู่ที่เชียงราย
ครับ
ต่างจังหวัดก็ไปฟ้องร้องเขาเพราะฉะนั้นเอ่อไอ้เรื่องสิทธิบัตรหรือเครื่องหมายการค้าเนี่ย เอ่อก็ต้องระวังเมื่อเราประสบความสำเร็จเนี่ยการประกอบธุรกิจเนี่ยแน่นอนการคุ้มครองเนี่ยอาจจะได้ถึงยี่สิบปีสิบปีห้าปีแล้วก็ต่อไป ถ้ายังไงเนี่ยพอเริ่มประสบความสำเร็จเนี่ยก็เริ่มจะต้องมีคำหนึ่งที่เราเรียกว่าเอ่อเอ่อภาษาอังกฤษ เราเรียกว่ากิจกรรมเพื่อสังคมเรียกเขาเรียก empathy นะคือการเห็นอกเห็นใจ
อ๋อ ครับ
เอ่อเพราะว่ากระแสความรู้สึกของผู้บริโภคเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่เป็นธรรม
อืม
มันเหลื่อมล้ำระหว่างคนที่แข็งแรงกว่า
รายใหญ่กับรายเล็ก
คนที่รู้มากกว่าอ่ารายใหญ่รายเล็กดังนั้นเนี่ย ผู้ประกอบการพอเริ่มสำเร็จเนี่ยคุณต้องสร้าง ภูมิคุ้มกันให้กับ สินค้าคุณเครื่องหมายการค้าคุณ รวมจนถึงตัวผลิตภัณฑ์ให้ช่วยเพื่อสังคมด้วย
อืม
นะฮะไม่นั้นเนี่ยจะไม่มีใครพอถึงเวลาเนี่ย คนหมั่นไส้คนก็กระแสต่อต้านเนี่ยก็จะเยอะ
โอ้แล้วมัน
เหมือนคราวที่แล้วจำได้ไหมครับที่มีเชน
ฮะ
ใหญ่โตที่บริหารรีสอร์ทที่เขาใหญ่แล้วก็พนักงานขอลาเพื่อไปคุณ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็ไล่ออกเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ มันมันมันกระแสโซเชียลเนี่ยวันนี้มันแรง
ครับ
แล้วก็ไม่ง่ายในการที่จะ ทำเรื่องนี้ความน่าเชื่อถือภูมิคุ้มกัน ของการค้าเนี่ยเมื่อกฎหมายให้คุณผูกขาดทำแต่ผู้เดียว ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ขอบเขตมันก็มี
อืม
เพราะนั้นดังนั้นสิ่งที่ กระทำของผู้ประกอบการนั้นต้องอยู่ในความที่เรียกว่า ถ้าเพียง ถ้าภาษาพระก็เรียกเพียงพอ
ครับ
หรือเรียกว่ามีภูมิคุ้มกันที่ทำให้มันเหมาะสมนะครับครับ ก็เลยเป็นเรื่อง อุทาหรณ์สอนใจเรื่องให้ชัดเจนขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องหมายการค้า
อืม
เมื่อทำแล้วก็ต้อง นำการสิทธิบัตรร่วมด้วยก็จะ ทำให้เกิดความสมบูรณ์ขึ้นนะครับก็ เป็นสิ่งที่เราแนะนำให้ เอส เอ็ม อี ทุกคนนั้นใส่ใจในสิทธิบัตรสร้างแต้มต่อเพราะว่า ผู้ประกอบการต่างๆนั้น ล้วนแล้วแต่ต้องลงทุนใน ในตรายี่ห้อต่างๆของตัวเองนะครับ ดังนั้นต้องประกอบเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็มีการทำวิจัยนะครับ
อืม
เพราะนวัตกรรมนั้นมันสามารถสร้าง มูลค่าเพิ่มสิ่งประดิษฐ์หรือการออกแบบผลิตภัณฑ์เป็นเฉพาะเจาะจงหรือการต่อยอดเหมือนอนุสิทธิบัตรนะครับ ผมคิดว่า ต้องเอาจริงจังในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาเรื่องนี้ประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ใช้ค่าใช้จ่ายของการวิจัยเนี่ยประมาณราวๆ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่ ในช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยต้องถือว่าคึกคัก พอสมควร
อืม
แล้วก็ เป็นภาคทาง สัดส่วนทางด้านภาคเอกชนเนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็แน่นอนบริษัทในตลาดหลักทรัพย์วันนี้ก็จะเห็นว่ากำไรขั้นต้นหรือกำไรสุทธิ ต่างๆของบริษัทจดทะเบียนแปดร้อยกว่าบริษัทนั้นเริ่มมีความชัดเจนว่ามีความสามารถในการแข่งขันเพิ่มขึ้นเดี๋ยวนี้ยอดขาย แปดร้อยกว่าบริษัทเนี่ยตกประมาณสิบห้าล้านล้านบาทนะ
ครับ
นะเกือบเกือบ เท่า จี ดี พี ประเทศเลย จี ดี พี ประเทศเนี่ยประมาณสิบเจ็ดล้านล้านเกือบเกือบ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ดังนั้นผมว่าบริษัทหลายบริษัทที่ทำจากไอ้โภคภัณฑ์เนี่ยก็มาเป็นผลิตภัณฑ์ เพิ่มขึ้น
อืม
แต่อย่างไรก็ตามก็เรื่องนี้ ก็ฝากผู้ประกอบการรายใหญ่ต้องช่วยรายเล็กด้วยนะครับไม่ใช่ไล่ฟ้องอย่างเดียว ถ้าเมื่อเมื่อน้องๆเขาจะทำอะไรที่เป็นอย่างนี้ ผมก็เลยเป็นอุทาหรณ์สอนเอ่อเป็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นแบรนด์เนี่ยจึงต้องให้ความสำคัญ กิจกรรมที่ทำดีเพื่อสังคมด้วยเพราะว่าเมื่อเริ่มประสบความสำเร็จติดตลาด
ครับ
ก็ต้องเริ่มทำให้ความสำคัญมากกว่าโฆษณานะครับ
อืม
เพราะความรู้สึกที่เกี่ยวกับแบรนด์นั้นเนี่ยจะหายไปเมื่อมีผลกระทบเนี่ย การเยียวยาหรือกูกลับเนี่ยจะยากขึ้นเพราะว่ากระแสโซเชียลนั้นถึงแม้ว่ามาเร็วไปเร็ว แต่ไอ้วงการที่เขาเรียกดราม่านั้นเนี่ยนะฮะ เอ่อก็จะมาแทนที่ดังนั้นการสร้างภูมิคุ้มกันของ เอส เอ็ม อี นั้นเนี่ย เอ่อเมื่อใช้เงินทองสำหรับ การพัฒนาสินค้านั้นต้องควบคู่กับการทำการตลาดและการทำความดีเพื่อสังคมเพื่อสังคมนะครับ
ครับ
เอ่อเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเอ่อให้มีความรู้สึกที่ดีรับผิดชอบต่อสังคมนะครับเอ่อคน เอ่อที่ไม่อยากกินหรือไม่อยากซื้อเนี่ยทั้งทั้งที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลยก็อาจจะเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าความรู้สึกโดยแท้จริงครับครับ
อืมครับพูดง่ายคือว่าต้องต้องใส่ใจบ้างนะฮะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้น มีมีทั้งบวกทั้งลบครับครับมีทั้งบวกทั้งลบเพราะฉะนั้นความไม่ชอบเนี่ยแก้ไข
ครับ
เอ่อยากกว่ามาตรฐานคุณภาพสินค้านะ
อืม
ส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยจะพยายาม เอ่อเน้นมาตรฐานคุณภาพสินค้าเพื่อไปเอาตายี่ห้ออะไรต่างๆแต่อย่าลืมความรู้สึกของลูกค้าความน่าเชื่อถือเอ่อที่ลูกค้ามีอยู่เนี่ยนะจึงเป็นเรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญ
ครับ
นะครับ
ครับคุณมงคลทีนี้ถ้าถ้าเกิดว่าเอ่อเราจะเริ่มต้นเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจดสิทธิบัตรเนี่ยจะต้องเริ่มจากไหนฮะคุณมงคลฮะ
ก็เลย เอ่อผมเริ่มต้นเนี่ยจริงๆกรมทรัพย์สินทางปัญญาของกระทรวง พาณิชย์เนี่ย ให้คำแนะนำได้ดีมากนะครับ
ครับ
ในในเรื่องนี้เลยอย่างจริงจัง แล้วสามารถ จดทะเบียน จดทะเบียน ผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะครับเพราะว่า เป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากแล้วก็เดี๋ยวนี้มีกระบวนการการฝึกอบรม ต่างๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ
อืม
เรื่องเกี่ยวกับสิทธิบัตรต่างๆนะครับอนุสิทธิบัตร เครื่องหมายการค้าแล้วก็มีสำนักงานทนายความหลายแห่ง ที่ช่วยเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับเพราะฉะนั้น จะเริ่มทำอะไรก็ควรจะปรึกษากับหน่วยงานราชการก่อน แล้วก็จ้างผู้เชี่ยวชาญดำเนินการเรื่องนี้แต่อย่างไรก็ตามต้องมีแผนที่ชัดเจนในเรื่องที่ผมพูดถึงทั้งบวกทั้งลบ
ครับ ฮะ
ในเรื่องนี้ไว้เป็นแผนระยะสั้นระยะปานกลางระยะยาวด้วยครับ
ครับได้ครับอ่ะเอาละครับวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณครับ คุณมงคลลีลาธรรมนะครับในฐานะที่เคยเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับเรื่องราวของการจดสิทธิบัตรสำหรับผู้ประกอบการนะครับนี่เป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ วันนี้ถามคุณผู้ฟังนะครับว่า งาน Money Expo ระยองครั้งที่ห้านะครับซึ่งเป็นการจัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลระยองเนี่ยธนาคารออมสินก็ได้เข้าร่วมในโครงในงานนี้ด้วยนะครับพร้อมๆกับการเตรียมนำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินทั้งสินเชื่อทั้ง เงินฝากนะครับไป นำเสนอกันในงานดังกล่าวคำถามคืองานดังกล่าวคืองาน Money Expo ระยองเนี่ยจะจัดขึ้นเมื่อไหร่นะครับคำตอบคือจัดขึ้นตั้งแต่วันที่แปดก็คือวันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่สิบกันยายนนี้ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลระยองนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวขอโทษครับวันจันทร์นะครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ